อะไรว่าที่อเมริกามาจากขอโทษทีอเมริกาใต้ก็มาล่าสุดก็มีเพื่อนจากเซเนกัลพวกเราเคยได้ยินป่ะ
ครับเคยได้ยินครับ
นะครับมีเพื่อนจาก ทวีปแอฟริกาประมาณนี้นะครับ จากยุโรปทุกอย่างเลยนะฮะพวกเราก็รู้สึกว่า มันก็ถือว่าเราได้หลากหลายมากเลยนะได้เพื่อนได้ กัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็ถือว่านี่คือโชค
ฮัลโหล ได้ครับ
หรือสิ่งที่พวกเราเรียกว่ามันเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่พวกเรา
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโอนจ่ายก็ได้ครับเดี๋ยวทำบัญชีก่อน
อาจจะเคยสร้างไว้แต่อดีตชาติเปล่าเราถึงได้เจอกันเพราะว่า
โทรถามพี่ปัญญาก็ได้เท่าไหร่
โลกนี้มีคนตั้ง 7,000 กว่าล้านคนใครจะไปรู้ว่าเราจะไปเจอใครถูกป่ะแต่ในปัจจุบันนี้เราเลือกที่จะมาเจอกันนั้นก็ถือว่ามันอาจจะเป็นบุญวาสนาเดิมที่เรามานะครับแล้วสิ่งที่พวกเราเจอกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับผู้คนและก็สังคม
ประมาณนั้นประมาณ
ถ้าพวกเราดีขึ้นนะอย่างสมมติว่าผมจินตนาการไปว่าเอ้ยดาบไปลงทุนกับน้ำหวานไปลงทุนกับนุ ก็แปลว่าไปเพิ่มกำลังให้นุนุก็มีกำลังที่จะบุกทะลวงไปแล้วก็ไปสร้างบ้านให้คนในชลบุรีได้บ้านดีๆเยอะ แล้วไม่ใช่ว่าไอ้คนที่ซื้อบ้านได้ดีอย่างเดียวไอ้นุกับหวานก็ได้ส่วนแบ่งอ้าวส่วนแบ่งเงินที่นอนอยู่เฉยๆรวยแล้วอย่างดาบพอก็เติบโตขึ้นแสดงว่าธุรกิจของพวกเราเนี่ยแม่งวินทุกฝ่ายเลยจริงป่ะวินทุกฝ่ายเลยนะครับดังนั้นเวลาพวกเราทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรสูญเปล่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจให้กับประเทศมันเป็นการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจให้กับพวกเราเองดังนั้นนี่เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดแล้วที่อาจารย์มองว่ามันจับต้องได้แล้วก็มันเปลี่ยนแปลงพวกเราได้นะครับอย่างประธานเราเนี่ยนะฮะท่าน สารวัตรเป้เนี่ยนะครับก็ถือว่าท่านทำธุรกิจมาแล้วมันยังจับต้องไม่ได้มาเป็น10
สวัสดีเป้ครับ
ปีแล้วน้องๆไปไกลแล้วแต่ท่านมาจับธุรกิจนี้อาจจะถูกโฉลกกับท่านนะครับยังไม่ได้เรียนเลยอ่านหนังสือแค่2เล่มก็ไปแล้ว2โปรเจกต์ถูกปะกำลังมีโปรเจกต์ที่3ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ความสำเร็จที่เป็นแบบอย่างให้กับพวกเรานั่นก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับดังนั้นผมก็หวังว่าทุกรุ่นที่ผมเจอและโดยเฉพาะรุ่นพวกเราเนี่ยมันน่ารักมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ววันเสาร์
อืม
วันอาทิตย์นะฮะแล้วก็ตามมาจนถึงวันนี้นะฮะพวกเราก็ถือว่าได้รู้จักกันพอสมควรแล้วสิ่งหนึ่งที่วันนี้ผมก็ไปเจอนิมิตหมายที่แปลกๆอีกที่หนึ่งก็คือไป
ครับ
ที่โครงการพี่พงษ์
อืม
แล้วปรากฏว่าผมโทรคุยกับพี่พงษ์มันก่อนให้พงษ์อาจารย์จะไปดูงานนะบอกครับอาจารย์แต่ว่าผมต้องขออภัยอาจารย์จริงผมอยู่ไม่ได้เพราะว่าผมรับปากน้องน้องก็คือน้องเนยน้องเนยนี่เป็นตำรวจเหมือนกันนะ น้องเนยเป็นตำรวจแต่ว่าเป็นยศจ่าหรือยศนายสิบ น้องเนยแต่งงานที่เพชรบูรณ์แต่ปรากฏน้องเนยแต่งงานเนี่ยน้องเนยนี่เป็นตำรวจติดตามของสารวัตร สารวัตรอะไร
ใครคะ
สารวัตรที่อะไรทำกับพงทำอ่ะ
แต่ว่าก็
สารวัตรก็
เป็นหน่วยคอมมานโด
เป็นหน่วยคอมมานโดนะฮะเป็นหน่วยคอมมานโด สารวัตรก็ทำงานทำโครงการอยู่ที่เราไปเมื่อกี้ที่เราไปดูงานก็คือกาดพยอมตรงประตูน้ำพระอินทร์สารวัตรต้ออยู่ฝั่งนั้นแหละฮะอยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่ผมไม่ได้พาพวกเราเข้าไปดูนะครับ ก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการเชื่อมโยงของพวกเราสิ่งที่พี่พจน์พูดเนี่ยผมประทับใจมากก็คือว่า พี่พจน์เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีโครงการรอเป็นละว่าปีกว่า แต่พี่พจน์มีอะไรบางอย่างก็คือว่าพี่พจน์ไม่เคยทิ้งอาจารย์เลยไม่ใช่ไม่ทิ้งอาจารย์หมายความว่าอาจารย์มีงานมีกิจกรรมมี activity ที่ไหนพี่พจน์โผล่หน้าตลอดแต่พี่พจน์ไม่มีโปรเจกต์เลยแต่ในสุดพี่พจน์ก็มีโปรเจกต์และเป็นโปรเจกต์ที่ success มากอย่างที่เขาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้นะครับว่าเขาสามารถที่จะ สร้างแล้ว ขายตั้งแต่ขอโทษนะพวกเราขายกระดาษแกขายตั้งแต่ยังไม่ถมดินเลย และแกขายหมดด้วยและลูกค้ารอคิวแกอื้อเลยขอโทษแกขาย6หลังเสร็จแล้วยังมี waiting list อีก10รายชื่อที่พร้อมจะซื้อแกแล้วแก มีการ pre approve เรียบร้อยหมดแล้ว แกเลยขึ้นโครงการจัดสรรถัดไปอีกโครงการหนึ่งซึ่งอยู่นครชัยศรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผมเคยไปหาที่ดินตั้งแต่เมื่อประมาณสักเกือบ20
อืม
ปีที่แล้วผมยังไม่เคยสนใจเรื่องอสังหาด้วยซ้ำไป ไม่ใช่ผมสนใจแต่ผมสนใจแล้วผมไม่คิดว่าผมจะมาจุดนี้มาสอนพวกเราได้อย่างนี้นะครับแต่ตอนนั้นผมตะเวนดูที่ตรงตำแหน่งกับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นี่หว่านึกออกปะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราพี่พจน์บอกว่าอย่า ทิ้ง พี่พจน์เขาบอกอะไรนะเวลาให้พวกเรา
ความฝัน
จำได้ไหม
ทิ้ง
ความฝันนะ
ความฝัน
ไม่ใช่เขาบอกว่าอย่าทิ้งกันถูกป่ะ
อ๋ออย่าทิ้งกันถูก
อ๋อไอ้
เป็นศิษย์เอกแล้วเอก
ต้องครับ
inspire
ปลายเอกศิษย์เอกอินส
ใช่
แล้วก็อย่าทิ้งกันเพราะนั้นผมบอกเคล็ดลับเราอย่างเดียวว่าถ้าคุณต้องการ
ปายเราจะไม่ทิ้งกัน พวกเราจะไม่ทิ้งกัน
success หรืออยากประสบความสำเร็จคุณอย่าทิ้งวงการหรือพรรคพวกหรือเพื่อนฝูง คุณต้องคีปไว้ในกลุ่มพวกเราแล้วก็ค่อยๆขยายไปกลุ่มอื่นๆ เดี๋ยวคุณจะตามไปดูงานคนนั้นคนนี้คนโน้นนะฮะตอนนี้ผมก็ต้องฝากท่านประธานฝากท่านรองประธานฝากคณะกรรมการทุกคนว่าถ้าเป็นไปได้เฮ้ยไปดูโครงการนุไหมเฮ้ยไปดูโครงการที่ตาคลีของท่านประธานไหมเฮ้ยเราไปดูโครงการที่อาจารย์ผมอยากขอไปดูเรื่องที่นครปฐมไปดูของพี่พจน์ไหมซึ่งมันไม่ไกลไปดูเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกับร้านนู้นร้านนี้เสร็จแล้วก็คุยกันถ้าคุณอยู่ในบรรยากาศนี้ผมการันตีไม่เกินปีถึง2 ปีหรือ3 ปีทุกคน success มีโครงการของตัวเอง และพี่พจน์เนี่ยเขา ให้สัมภาษณ์ในคลิปถ้าใครเคยฟังเขาบอกว่า โอ้อาจารย์มันง่ายมากเลยถ้าเราไม่อยากเจอปัญหาหรือว่าปัญหาน้อยที่สุดก็คือเราต้องดูงานให้เยอะที่สุดแล้วถามเพื่อนที่ไปดูว่าเขาเจอปัญหาอะไร แล้วเขาแก้ปัญหาอย่างไร อย่างเช่นนุอาจารย์เคยฟังเขาพูดแล้วว่าที่เขามาเล่าพวกเราฟังวันนี้ เขาบอกว่าเอ้ยอาจารย์เวลาอาจารย์สอนพวกเราก็คือบอกว่าในคอร์สสร้างขายหลังแรก ถ้า การที่เรากู้สร้างใช้ลูกค้ากู้สร้างปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องของ ราคาประเมินถูกปะ ราคาประเมินอาจารย์แจ้งพวกเราวิธีแก้ละอีกตัวหนึ่งที่นุเขาแก้ได้ดีมากคือเรื่องความงี่เง่าของลูกค้าการที่เราจะไปเบิกจ่าย บางทีไปเจอลูกค้าอาจารย์เจอรุ่นพี่ของนุ ซึ่งเขาเรียนมาก่อนซึ่งเขาก็ใช้สูตรนี้สำเร็จมาแล้วเขาก็เจอมาทุกรูปแบบเช่นลูกค้างี่เง่าไม่ยอมไปเบิกเงินเนี่ยนุเขาบอกว่าเซ็นมอบอำนาจไว้ทั้งหมดแล้วเขาก็ดีลกับแบงค์ซึ่งเขาเข้ากับแบงค์ได้แล้วก็สามารถที่จะ ตัดปัญหานี้ได้เลยนี่คือวิธีการที่เราไปคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือรุ่นพี่ที่เขา success เราจะได้ปัญหา นะครับเราจะได้รู้ปัญหาของเขาและวิธีแก้ปัญหาของเขาดังนั้นความสำเร็จวันนี้ที่อาจารย์จะฝากพวกเราก็คือว่าถ้าอยากสำเร็จอยาก success อย่าทิ้งวงการอย่าทิ้งคนที่เขาสำเร็จอย่าทิ้งสิ่งที่เป็นกิจกรรมต่างๆที่กลุ่มเราอาจจะ create กันขึ้นมาหรือว่าเป็นกลุ่มที่อาจารย์สร้างขึ้นมาซึ่งอาจารย์สร้างไม่ใช่เพิ่งสร้างอาจารย์สร้างมาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วแล้วนะครับอาจารย์ไปที่สอนที่เวียงจันทร์อาจารย์ก็พาไปดูตะเวนลูกศิษย์ที่บรรจันทร์ที่เปิดโปรเจกต์เขาขายที่ดิน อาจารย์ไปสอนที่ ขอนแก่นสอนที่อุดรอาจารย์พาพวกเราไปดูโครงการที่อุดรตั้งแต่ปีแรกๆเลย อาจารย์ไปสอนรุ่น9ที่ชลบุรีอาจารย์ก็ไปดูโครงการของพี่บอยที่แกไปลงหุ้นกับพวกเจ้าสัวที่ศรีราชา ดังนั้นสิ่งพวกนั้นเนี่ยอาจารย์ ไม่รู้อาจารย์ไม่คิดหรอกว่าไอ้สิ่งที่พาไปดูพวกนี้มันจะ success แล้วว่ามันจะ keep ความสัมพันธ์จนถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้ตั้งแต่รุ่นหนึ่งอาจารย์ยังมีลูกศิษย์รุ่นหนึ่งที่เป็น success และยัง keep อยู่ รุ่น5รุ่น5มีเยอะมากรุ่น5คือพี่บอยหมายถึงว่าชวนคุณรวยนะและพี่สุขที่เมืองเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็รุ่น4รุ่น4ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็รุ่น1คือที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็รุ่นต่อๆมาเนี่ยก็มีดังๆอย่างเช่นรุ่น11ก็เป็นพี่ อู๊ดที่ขอนแก่นนะครับที่เด่นมากนะครับแล้วก็ แทบจะทุกรุ่นเลยหลังๆมาเนี่ยอาจารย์จะเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าพวกเราเรียนรุ่นอะไรกันบ้างแต่ว่าอาจารย์บอกเคล็ดลับพวกเราก็คือว่าฝากประธาน ยังไงก็ได้ถ้าคุณรวมกลุ่มกันได้อย่างน้อยคุณมี activity ในกลุ่มสัก 2-3 รอบเนี่ยผมการันตีเลยว่าคุณจะขึ้นโครงการอย่างน้อยครึ่งรุ่น แต่มีขึ้นเกือบยกรุ่นอยู่รุ่นหนึ่งคือรุ่นสร้างเก่งรวยกว่ารุ่น17พี่ออสแกเป็นประธานแกอายุตอนที่มาเรียน61ปีละเหมือนท่านประธานอุ๋ย
ครับ ครับ
60 61ปีละ ไม่ขึ้นยกรุ่นเลยคิดดูผมยังงงเลยว่าเป็นครูก็ขึ้นได้เป็นคนขายต้นไม้ก็ขึ้นได้เป็นคนทำร้านอาหารก็ขึ้นได้เป็นคนเจ๊งมีบัตรเครดิตอย่างที่ผมไปสัมภาษณ์ก็คือไอ้เป้ที่อยู่กับธุรกิจชื่อเดียวกับท่านเลย ขอนแก่นเนี่ยพวกเราเคยดูใช่ป่ะเป้ขอนแก่นอันนั้นคือรุ่น17เป้กับจักรจันทร์ยิ้มกับใหญ่ที่ ไม่ใช่พวกที่อยู่ลำปางก็รุ่น17นั้นก็คือผมฝากว่ารุ่น51เนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นที่ยอดเยี่ยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับฝากประธานและคณะกรรมการว่าคีปแล้วทำยังไงกำลังไฟแรงเนี่ยหาโอกาสนะครับและพวกเราอย่าไปเสียดายเวลาส่วนตัวหรืออะไรพยายามทิ้งเวลาที่ เราทำงานประจำเลยถ้าลาไปได้ลาไปเลยนะครับ อาจารย์ยกตัวอย่างมีน้องคนหนึ่งตอนที่เขามาเรียนรุ่นแรกๆอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่า อาจารย์ พี่ผมจะประสบความสำเร็จผมทำยังไง ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะประสบความสำเร็จคุณต้องกล้า กล้ายังไงพี่บอกว่าเขาเรียกผมพี่นะเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนที่ผมจะสอน เขาบอกว่า อาจารย์จะไปดูงานที่นั่น คุณเจ๋งจริงคุณไป แล้วดูงานผมจัดงานวันอังคารพุธพฤหัส เจ๋งไหมคนทำงานประจำเป็นไงลำบากใจไหม จบเลยแต่ว่าเขาไปทั้งแฟนก็เลย
อืม
แล้วครั้งที่สองผมจัดอีกอังคารพุธพฤหัสผมไปอุบลไปศรีสะเกษคุณเจ๋งจริงคุณไปเลย เขาไปแต่ครั้งที่สองนี่พี่ขอร้องขอร้องอย่าแท็กผมอย่าแท็กผมทำไม ผมลาป่วยมา เขาหลังจากนั้นเขาลาออกครับทุกวันนี้เขาขับเบนซ์ครับ
อืม
เขาขับเบนซ์ครับซื้อบ้านเงินสดครับ
น่าสงสารจังเลย
นะเป็นชีวิตที่น่าสงสารมากจากเงินเดือนแค่หลักหมื่นสองหมื่น
น่าเห็นใจ
แล้วผมบอกพวกเราเลยว่า
น่าเห็นใจน่าเห็นใจ
อย่าไปยึดติดความ สบายที่พวกเราเจออยู่เรื่อยๆถ้าเราอยากชีวิตที่เติบโตขึ้นอยากชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นอยากมีชีวิตที่ มันมีประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตของเราจะมีคุณค่ามีความหมายคือการที่เราสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆและเปิดโอกาสเปิดโลกให้กับตัวเองนะครับทุกวันนี้ถึงแม้อาจารย์จะพวกเรามองว่าอาจารย์จะ success ในเรื่องของการสอนในเรื่องของการที่อาจารย์มีคอร์สมีคนนิยมแต่ว่าอาจารย์ก็มีอีก way หนึ่งที่อาจารย์กำลังเปิดตัวเองเช่นการที่เราจะ หันมาอุทิศตัวเพื่อเกิดประโยชน์กับสังคมนะครับจริงๆอาจารย์ไม่อยากจะพูดนะแต่ว่ามันก็เป็นไป
ใช่
ใน way ที่เราอาจารย์ต้องการอาจารย์มอบทุนการศึกษาไปแล้ว4 ล้านกว่าบาท
ครับ
ทำช่วยเรื่องโควิดไปล้านกว่าบาทซึ่งทำมา 4-5 ปีนี้ประมาณ 4-5 ล้านบาทแล้วตอนนี้อาจารย์กำลังมองที่ขั้นตอนถัดไปก็คือว่า สิ่งที่เราได้มาทั้งหมดในสุดวันหนึ่งเราต้องตายแล้วเราก็ต้องทิ้งมันถูกป่ะดังนั้นเราจะเปลี่ยนโภคทรัพย์พวกที่เรามีให้เป็นอริยทรัพย์ที่สามารถติดตัวเราทุกภพทุกชาติได้ยังไงนั่นอาจารย์ก็เลยวางแผนไว้ไม่น่าเชื่ออาจารย์ล่าสุดเพิ่งไปกับลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่เขาเป็นทำพูลวิลล่าอยู่หัวหินเขา success มากนะ
อืม
ถ้ามูลค่าเขาก็น่าจะเป็นเกือบหลายพันล้านละ เขาไปบอกเขาไลน์หาอาจารย์อาจารย์ไปช่วยเป็นเพื่อนทำบุญตรงนี้หน่อยปรากฏว่าเขาเป็นตัวแทนใน จริงคนนี้เขาเป็นคนที่อาจารย์งงมากเลยอยู่ดีๆเขาก็โพสต์ว่าเขาเป็นตัวแทนในหลวงรัชกาลที่10ตัวแทนเจ้าต่างๆไปเป็นพระราชทานกฐินพระราชทานเป็นหม้อผ้าป่าล่าสุดนี้เขาเป็นประธานของหม่อมประธานของประธานตัวแทนของหม่อมเจ้า อุทัยกัลยาพานุพันธ์นะฮะไปเป็นทอดผ้าป่าที่เชียงคำบ้านอาจารย์เขาบอกชวนอาจารย์อาจารย์ก็เลยไปพออาจารย์ไปอาจารย์ก็รู้จักกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มในรั้วในวังอยู่ดีๆก็บอกว่าอาจารย์เป็นตัวแทนได้ไหมเพราะเขารู้จักพอเรารู้จักเขาแล้วเขาก็ไว้ใจเราอาจารย์ก็ไปทำบุญอีกที่หนึ่งที่ลำปาง เขามีปัญหาคือว่าไฮโซที่กรุงเทพที่เป็นคนดังมากแล้วไปรับปากวัดว่าจะสร้างตรงนี้ตรงนี้ เสร็จแล้วปรากฏว่าพอวัดสร้างแล้วเขาก็ลืมไปเลยเขาไม่โอนตังค์อาจารย์ก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ยถ้ามีปัญหาอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์รับผิดชอบให้ได้ไหมมีเงินเท่าไหร่เขาก็บอกยอดเงินมางั้นเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ละกันจะได้ทางวัดจะได้ไม่มีปัญหาทางวังก็ที่ไปคุยไว้จะได้ไม่มีปัญหาผมก็โอนเงินให้กันเลยเขาก็บอกงั้นเดี๋ยวท่านไปเป็นตัวแทนนะก็เลยกลายเป็นตัวแทน เจ้าในรั้วในวังก็เลยได้ไปทำแทนเนี่ยวันที่17อาจารย์ก็ต้องไปเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเวหนึ่งที่อาจารย์จะทำแล้วก็อย่างที่ วันนี้นุ
พานุมาตร
มาศนามสกุล
มาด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 
พานุมาศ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 มิ่งมงคล
นิรันดร์รันรันรัน
นิรันดร์ มิ่งมงคลนิรันดร์
มิ่งมงคลนิรันดร์ครับ
มิ่งมงคลนิรันดร์รันรันรัน
รันรันรัน
โอ้โห
ท่านได้
โอ้โห
ฉลองยังครับอาจารย์
ช่วยเฮ้ยเดี๋ยว วันนี้ท่านก็เมื่อวานนี้ก็มีท่านบุญมีเนาะให้มา 30,000 วันนี้ก็มี
ที่มันมี
อืม
พี่พานุมาตรให้มาอีก 10,000 บาทอันนี้อาจารย์ก็บอกพวกเราว่า อาจารย์จะทำบุญใหญ่ทำสิ่งที่มันอยู่คู่โลกนี้เป็นพันพันปีก็คือสร้างเจดีย์ที่ ลอยต่อจังหวัดเชียงใหม่กับลอยต่อจังหวัดน่านนะเอ้ยโทษที น่านไม่ติดเชียงใหม่จังหวัดตากนะอำเภอองค์ก๋อยอำเภอสามเงานะครับจะเป็นประธานกฐินเมื่อ
ตาก
หลังออกพรรษานี่แหละนะครับน่าจะใช้งบอยู่หลายสิบล้านอยู่ถ้าพวกเราจะมีกำลังอยากจะสะสมบุญ
ครับ
อยากจะทำบุญผมบอกเลยว่าอานิสงส์การทำบุญนี้ทำให้พวกเราได้อะไรเยอะเลยก็ไปร่วมกันได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์อาจจะโพสต์ลงไปในกลุ่มก็ได้นะครับ
ครับตามกำลัง
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อาจารย์กำลังเป็นเวใหม่ของชีวิตเพราะว่า ชีวิตเรามันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นตะวันมันก็เริ่มจะบ่ายแล้วนึกออกไหมฮะมันหนีไม่พ้นหรอกพวกเราผมบอกได้เลย
ใช่ครับใช่
คุณถ้าคุณอยู่นานคุณแก่แน่นอน ถูกปะ
ใช่ฮะ
ถ้าคุณไม่ตายตอนหนุ่มคุณก็ตายตอน ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันชั่วฟ้าชั่วดินฟ้าดินสลาย
ใช่ถูกต้องครับ
เอาเหรอเอาขอโทษ เอาเหรอ
กินเจมา10 กว่าปีแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเราจะพูดหรือไม่พูดมันก็จะเกิดกับ
ครับเราจะแก่ไปพร้อมกัน
เรา จะแก่และเราจะรวยพร้อมกันและเราจะทำบุญไปพร้อมกันโอเคไหมครับ
โอเคครับอ้าว
เดี๋ยว